สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong เองที่ก็จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แล้วก็มาแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กนะครับ รุ่นใหม่ๆ หรือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ก็จะแบบสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ กับโน้ตบุ๊กที่หลากหลายประเภทนะครับ หลากหลายการใช้งานหรือว่า สลับตัวแบรนด์ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็น Gigabyte AORUS สิบเจ็ด H นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming จอใหญ่ แต่ว่ามีเรื่องของ Dimension นะครับ มิติตัวเครื่องเนี่ยที่ค่อนข้างเล็กกระชับเลย เพราะว่าขอบหน้าจอบางเฉียบทั้งสี่ด้าน แล้วก็ตัวสเปคเองเนี่ยก็ถือว่า แตกต่างอย่างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าได้จอเนี่ยเป็น สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี Refresh Rate นะครับ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ สเปค ซี พี ยู เป็น Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอนะครับเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็เรียกว่าแรงทรงพลังแล้วก็ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่เน้นเรื่องของ refresh rate ที่สูงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโน้ตบุ๊กส่วนมากที่เป็นตัว High End หน่อยเนี่ยเขาจะเป็นพวกจอ สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็น สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ แบบ Full เอช ดี ผมก็คิดว่ามันก็เหมาะนะกับคนที่เน้นเกมนะครับที่เป็น First Person แล้วก็ต้องการเฮิรตซ์สูงที่สุดเลย ในราคาที่เรียกว่าพอจ่ายไหวไม่แพงจนเกินไปนักนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ ชวนพูดชวนคุยกันได้เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ภาพโอเคไหม แล้วเสียงก็โอเคไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ผมลองใช้ไมค์เป็น ดี เจ ไอ ดูนะครับ เป็นไมค์ wireless เพราะว่าผมลอง test ดูเดี๋ยววันอาทิตย์บินไปไต้หวันนะครับ ผมว่าจะไลฟ์กลางคืนที่ไต้หวันเนี่ย ก็จะพกไมค์ตัวนี้ไปใช้งาน เสียงชัดเจน ภาพชัดเจนไหม บอกกันได้นะครับ โอเค ขอทักทายกันนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณสิริพงศ์ สวัสดีครับคุณฮ่องเต้เสด็จแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆมีคอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยอะไรก็ทักกันมาได้เหมือนเดิมทั้งบน Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์มี Engage กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับนะครับแบรนด์ Gigabyte เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเขาเองก็มีสินค้าในสองตัว Notebook Gaming หรือว่า Notebook สาย Creator เนี่ยที่น่าสนใจหลายรุ่นเลยทีเดียวนะ ผมเองนี่ก็ตอนนี้กำลังให้ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้ว ให้ทีมงานเนี่ยกำลังตัดต่ออยู่นะครับ ตัวรีวิว AORUS สิบห้า เอ็กซ์ อืมซึ่งก็จะเป็นราคาใกล้ๆกันนี่แหละ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ได้ตัว ซี พี ยู เป็น เอช เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าตัวนั้นเป็นจอ สิบห้าจุดหก เออ ยังไงก็เร็วๆนี้คงขึ้นฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัว AORUS เขาก็ถือว่าเป็นซีรีส์ gaming ของเขานะครับ ก็จะมี AORUS จริงๆหลายรุ่นเลย ณ ปัจจุบันเนี่ย ก็จะมี AORUS สิบห้า เอ็กซ์ ตัวเมื่อกี้นี้ สิบเจ็ด เอ็กซ์ ก็มี แต่เมืองไทยณตอนนี้ผมไม่เห็น จะมีเป็น สิบเจ็ด เอช ตัวนี้นะครับ หรือที่เป็น AORUS สิบห้า เฉยๆ AORUS สิบเจ็ด เฉยๆ ก็มี ก็จะเป็นโมเดลที่ตัวรองลงมานะครับ ทำตลาดที่ราคาถูกและคุ้มกว่า รองกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นพวก Gigabyte จี ห้า ที่เป็นจอ สิบห้าจุดหก แล้วก็ Gigabyte จี เจ็ด ที่เป็นจอ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ อืม จริงๆผมเองก็มีเรียกว่า Price List อยู่นะ Price list Price list นะขอเช็คก่อน Price list Price list ให้ดูกันแบบเร็วๆแล้วกันเนาะจะได้เห็นภาพกว้างๆนะครับ ว่าตอนนี้ ทาง Gigabyte เนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้าง น่าจะเห็นกันเนาะเห็นไหมวะขยายได้ป่าวะ อ่ะได้อยู่นะครับ นี่เลย นี่เลยทั้งตัว สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ สิบห้า เอ็กซ์ สมมติก็เป็น ไอ เก้า นะครับ รหัส เอช เอ็กซ์ แล้วก็การ์ดจอก็เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แปดหมื่นสี่พัน หกหมื่นเก้าพัน อะไรประมาณนี้ หรือว่าตัวนี้เลย สิบเจ็ด เอช ตัวนี้ที่ผมนำมารีวิวนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยว สักครู่นะครับ โอ้ ขออภัย ตัวนี้เป็นผมผมผมพิมพ์ผิดเอง ผมเข้าใจผิดเอง เดี๋ยวนะ ผมขอแก้ก่อน จำสลับ ขออภัย เป็น ไอ เจ็ด นะครับ ไอ เจ็ด หรือ ขอแก้สดๆนี่แหละนะครับ ขออภัยด้วยนะ ผมจำผิดเอง ตัว Aorus นะครับ ตัวนี้ สิบเจ็ด เอช เนี่ยจะเป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ อืม ขอแก้ก่อนนะ ขอแก้ก่อนนะ แก้หลายอย่างเลย ขออภัยด้วยนะครับ คือพอมีหลายโมเดลบอกตรงๆว่าบางทีจำสลับ แต่แก้ไขได้นะครับ รายการสดก็แบบนี้แหละ โอเค ผมก็ยังเอ๊ะอยู่เมื่อกี้นี้ แก้ก่อน แก้ก่อน แก้ได้ แก้ได้ ปึ๊บ โอเค น่าจะแก้หมดแล้ว ทั้งบน YouTube Facebook นะครับ มา มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เอช นะครับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread แล้วก็การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ แรมการ์ดจอ สิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็มี ที จี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ จอเป็น Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล สิบหกต่อเก้า นะครับ Refresh Rate สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้แรมมาเลยขนาด สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า แล้วก็บัสเนี่ยเป็น ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เออ เอส เอส ดี ก็เป็น หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ Gen สี่ Windows สิบเอ็ด Home Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันเลย Thunderbolt สี่ มี Full Function นะครับ Mini DisplayPort ก็มีนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง มีนะครับ LAN อาร์ เจ สิบห้า มี ราคาปกติอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของราคาที่ก็สูงหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มที่เฉพาะทาง เพราะว่าต้องต้องเป็นคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กจอใหญ่ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความเล็กกระชับกระทัดรัดนะครับ เออ พกพาสะดวก เพราะว่าขอบหน้าจอเขาบางทั้งสี่ด้านเลย ตามรูปประกอบเนี่ยเห็นไหม เหมือนกับโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ด นิ้วสมัยก่อน มันก็จะมีความหนา อ่ะ มันยัง มันยังหนาอยู่นะครับ แต่ว่า dimension ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ มาดูตัดขอบลงไปเยอะ อืม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะสำหรับผมเองก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องที่มันน่าสนใจนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเลือกสายแหละว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว แต่ตัวเครื่องเนี่ยเทียบเท่านะครับ หรือว่าพอๆกับโน้ตบุ๊กแบบ สิบห้าจุดหก นิ้ว หรือว่าโน้ตบุ๊ก สิบหก นิ้วสมัยเนี้ย เออ จะได้จอที่ใหญ่กว่า แล้วก็ได้ความแรงความลื่นแบบโน้ตบุ๊ก gaming ตัวจริง แล้วก็โดดเด่นในส่วนของตัวหน้าจอที่เป็น สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า เออ มันเน้นว่าลื่นมากๆเลย ซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าไม่จำเป็น อย่างส่วนตัวผมแล้วกันเนาะ เอาผม เอาผมเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมจะซื้อโน้ตบุ๊ก สำหรับผมเองเนี่ย ผมชอบเป็นจอ Quad เอช ดี มากกว่า แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะพอแล้ว สำหรับผมนะ แต่ผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะมองหาว่าจอ Full เอช ดี ก็พอแล้ว แต่ขอลื่นไว้ก่อน เพราะว่าเขาอาจจะเล่นเกมแบบ ซี เอส โก นะครับ พวก First Person อะ Valorant หรือว่าเกมอื่นๆที่กินสเปคกว่านี้ อย่างเช่น <coughs> Battlefield นะครับ สองศูนย์สี่สอง เป็นต้น ที่เป็นลักษณะของ First Person พับ จี ก็ได้อะนะครับ แล้วก็ต้องการให้เกมนั้นมันวิ่งไปถึง สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นิ่งๆ เออ มันก็จะลื่นมากๆนะ แล้วก็สบายตาด้วย ต่อมานะครับ ได้เรื่องของตัวพวก Master Switch แหละนะครับ ในการบังคับใช้งานการ์ดจอแยกได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขานะครับ มีเรื่องของ WindForce Infinity Cooling System ก็คือระบบความร้อนที่จัดเต็มตามสไตล์ของแบรนด์ Gigabyte เขา ตัวเครื่องเอง เออ ผมพาดูดีไซน์ก่อนดีกว่า ดีไซน์ ตัวนี้สินะครับ ก็เป็นลักษณะของตัวเครื่องสีดำนะครับ วัสดุได้เป็นพลาสติก แต่ก็เป็นแบบเกรดพรีเมียมนะครับ อย่างดีเลยแบบผิวด้านๆ เป็นรอยนิ้วมือยาก ด้านหลังเองเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Aorus แบบที่มีไฟ แอล อี ดี เนี่ยเปล่งแสงออกมาอยู่ มีเรื่องของตัว Element นะครับของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นลักษณะตรง grille ด้านหลังเป็นแบบ รถสปอร์ตประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีขีดขีดขีดแบบสีส้มๆ แบบนี้ตามสไตล์ของ AORUS เขาที่จะเป็นสี สีเขาเป็นสีส้มนะครับ มีเรื่องของบานพับที่แข็งแรงทนทาน แล้วก็ ตัวเครื่องเองเนี่ยโปรไฟล์เนี่ยดูแล้วมันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ดู จริงจัง gaming นะครับ เห็นว่าตัวขอบหน้าจอเนี่ยเวลาเปิดหน้าเปิดฝาจอขึ้นมานะครับ ก็เห็นไหม คือมันบางจริงนะสามมิลลิเมตรเท่านั้นเอง ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านบน ด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นแบบ ทำโมดูลกล้องยื่นออกมานะครับ ตรงนั้นจะเป็นกล้องเว็บแคม เอช ดี มีไมโครโฟนแบบคู่นะครับ แล้วก็มี ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าได้ด้วย เออ ส่วนขอบด้านล่างนะครับ ตรง AORUS เนี่ยก็อาจจะมีความหนานิดนึง แต่ก็ยังถือว่าบางอยู่ มีคำว่า AORUS อยู่ หนึ่ง จุดด้วยกัน มุม top นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็น คีย์บอร์ดนะครับแบบ full size ซึ่งก็มีพื้นที่ในการจัดวางตัว คีย์บอร์ดได้เป็นอย่างดีนะปุ่มทิศทางใหญ่ แป้น numpad มี แล้วก็ทุกอย่างดูสมมาตรกัน มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม power เนี่ยก็จะเป็น ตรงกลาง มีช่องเทอากาศลมเย็นด้านบนเหนือคีย์บอร์ด touchpad ก็ขนาดใหญ่ แล้วก็มีส่วนตัว palm rest เนี่ยในการวางข้อมือเนี่ยเบลเลอร์เลย นะครับ ถือว่า น่าจะถูกใจสำหรับสายเกมเมอร์ มีเรื่องของตัว N-Key Rover นะครับ Anti Ghost แล้วก็คีย์บอร์ดกดได้ลึก ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด มิล นะ นะครับ อืม แล้วก็ในส่วนของตัว ไฟ อาร์ จี บี ก็เป็นแบบ per key นะ Touchpad ก็เป็นแบบซ่อนปุ่มเอาไว้นะครับ ก็ดูแล้วเรียบง่ายแหละนะครับ อาจจะมีความโค้งมน แล้วก็มีเหลี่ยมมีสันนะครับ ก็ดูแล้วรับกับทั้งดีไซน์ภายนอกแล้วก็ดีไซน์ภายใน ด้านข้างเองที่ผมบอกไปแล้วว่าก็จะเป็นเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อ นะครับ แลน นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Mini DisplayPort นะครับ เรียกว่าเราสามารถต่อจอแยกเนี่ยผ่าน สอง พอร์ตนี้ได้เลย แล้วก็ ยู เอส บี Type A หนึ่ง ช่อง ถัดมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวไฟและไมค์ ยู เอส บี Type A หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Thunderbolt สี่ หมายความว่าเราสามารถต่อจอแยกเพิ่มได้อีก สาม จอ รวมจอมันเองก็เป็น สี่ จอนะครับ แล้วก็ช่อง ดี ซี in ชาร์จไฟ การชาร์จไฟกลับเนี่ยจะชาร์จไฟเข้าตัวอะแดปเตอร์ปกติก็ได้ ดี ซี in หรือว่าจะชาร์จไฟผ่านทาง Thunderbolt สี่ ก็ได้ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำว่าให้ไปแบบชาร์จไฟเล่นชาร์จไฟไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะ เพราะว่ายังไงไฟ ผ่านทางตัว พี ดี มันก็ไม่พอนะครับ ด้านหลังนะครับ โปรไฟล์ด้านหลังก็ดูสวยดีเนาะ มีช่องเป่าลมร้อนนะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็มีขีดสีส้มๆแบบนี้ โอเค น่าจะครบถ้วนนะครับ ครบถ้วน ครบถ้วน กลับมาดูที่ตัวพวกฟีเจอร์ต่างๆกันดีกว่านะครับ ผมชอบนะ ความเป็น Aorus เนี่ยเขาจะมีนกตัวเนี้ยมันมีความเป็นกันดั้มอ่ะ จริงๆ อยากได้ figure ของเขามากเลยมันเท่ดีอ่ะเขาจริงจังนะไอ้ figure ตัวเนี้ยผมชอบอ่ะ คือจะโชว์ให้เห็นว่ามันแบบ the world the world first นะครับ four side super thin bezel ก็คือขอบจอบางเฉียบว่าเถอะ อย่างที่หาไม่ได้นะ ในโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆนะครับ สาม มิลนะครับ เท่านั้นเอง แล้วก็ได้ตัวการ์ดจอแน่นอน อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กมันเป็นการ์ดจอโน้ตบุ๊กตัวแรงอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ ฉะนั้นแล้วถ้าใครคาดหวังว่าอยากได้การ์ดจอเบอร์แบบบนเกือบสุดนะเพราะว่าถ้าสุดเนี่ยมันจะเป็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะเนาะ แต่ราคามันก็จะแบบกระโดดกระเด้งกระดอนไปแสนกว่าบาทส่วนมากหลายๆรุ่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่า ไอ เจ็ด มันก็แรงเพียงพอแหละ แล้วก็ไปเน้นตัวการ์ดจอดีกว่า ซึ่งผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าจริงๆ ไอ เก้า บางทีมันก็เกินความจำเป็นไปหน่อย ถ้าเราไม่ได้แบบเล่นเกมไปแล้วก็บันทึกไป จริงๆเล่นเกมไปบันทึกไปในส่วนของตัว ซี พี ยู ที่เป็น Hybrid Core ยุคนี้ ไอ เจ็ด ตัวนี้ก็เหลือจะเฟือแล้วนะครับ แน่นอนก็ตอบโจทย์ทั้งแง่ของการเล่นเกมที่สามารถมี เอ ไอ นะครับ เสกเฟรมได้ผ่านทางตัว ดี แอล เอส เอ ส สาม นะครับ หรือว่ามี เอ ไอ ในการทำงานผ่านตัวซอฟต์แวร์ Creator ต่างๆ หรือนะครับในแง่ของการจับประหยัดพลังงานก็ทำได้ดี เพราะว่ามันเป็นยุคใหม่แล้ว คือ Max-Q เนี่ยสมัยก่อนการ์ดจอมันจะแยกเป็น Max-P กับ Max-Q แต่ปัจจุบันเนี่ยในส่วนตัว NVIDIA เนี่ยเขาได้เรียกว่า combine ได้กันแล้วนะครับ สามารถปรับแต่งได้แล้วแต่การใช้งานและแต่รุ่นด้วย ซี พี ยู นะครับ ถ้าเป็นเมืองนอกจะมีสเปค Core ไอ เก้า ไง แต่ว่าเมืองไทยจะเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ ก็ up to ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกันความเร็ว มี Must Switch นะครับ ก็คือไม่ผ่านการ์ดจอ on chip ไม่ต้องสลับไปมา ใช้แต่การ์ดจอแยกเท่านั้น ก็เพิ่มความแรงไปได้อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ แรมเป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ bus ห้ามา สองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าเป็น bus ที่ โอ ซี กว่า สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เรื่องของความแรง หรือว่าการตอบสนองทุกอย่างดีแน่นอนนะครับ หายห่วง พัดลม สอง ตัว heat pipe หก เส้น ตัว Infinity อ่า WindForce Infinity ของเขานะครับ ผมก็เชื่อมั่นแหละ เรื่องของการความร้อนเนี่ยดีอยู่แล้ว จากการที่เคยได้ทดลองใช้งานมาหลายๆเครื่องนะครับ ดีไซน์ก็แบบเขาบอกว่า Race Car Inspired Design นะครับ ก็ดูสวยดี น่าจะถูกใจใครหลายคน คีย์บอร์ดนะครับ ก็รองรับและการกดถึง สิบ ล้านครั้ง ผมว่าก็กดจนนิ้วกุดนะครับ เออ แล้วก็ไฟก็สวยงามดีนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับ อาร์ จี บี Fusion ซึ่งก็ดีนะ ผมว่าเขาปรับได้ละเอียดดี จะเป็นโปรไฟล์หรือว่าจะเป็น manual ก็ทำได้นะครับ นี่เลยตัว Gigabyte Control Center ปรับรอบพัดลม ปรับโหมดนะครับ ใช้ เอ ไอ ไม่ใช้ เอ ไอ นะครับ ละเอียดน่ะ เป็นซอฟต์แวร์ Utility อีกหนึ่งแบรนด์เลยของโน้ตบุ๊กที่ปรับได้ค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆ ในส่วนนี้ ก็มีเรื่องของ Eye Care แหละนะครับ เป็น เอ ไอ ด้วยเรื่องของการลดแสงสีฟ้านะครับ ลดการกระพริบเป็นต้น มีเรื่องของ ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าได้ เออ นี่ดีนะ คือโน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นเนี่ย แม้ว่าจะเป็นตัวแพงกว่านี้ก็ตามนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยใส่พวกระบบ Biometric มาให้ แต่ว่าตัวนี้เขาให้มา แต่ก็เสียดายว่า เว็บแคมเนี่ยเป็นแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ไม่ใช่แบบ Full เอช ดี อื่นๆระบบเสียงก็เป็น ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra แต่ว่าแต่ว่าตัวลำโพงเนี่ยก็เป็นแบบ สอง วัตต์ สอง ตัวนะครับ แบตเตอรี่ถือว่าให้มาใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้า วัตต์อาว ถือว่าก็ใหญ่สุดเท่าที่จะใส่ได้แล้ว เพราะถ้าใหญ่กว่านี้มันขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะครับ ตามกฎการบินนะนะ ก็คาดว่าน่าจะใช้งานได้หลายชั่วโมงแล้วกัน แต่มันคงจะไม่ถึกทนเหมือนกับพวกโน้ตบุ๊กที่แอนไลท์หรอก เพราะว่าสเปคมันแรงนะครับ มี Wi-Fi หก อี นะครับ อันนี้ปกติอยู่แล้ว ต่อหน้าจอได้อีก สาม จอนะครับ Thunderbolt สี่ Full Function นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ย อย่างที่เขาเขาเน้นย้ำแหละว่ามันเป็นจอ สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับ เทียบเคียงกับพวกโน้ตบุ๊กจอ สิบห้า ได้เลย เพราะว่า Screen to Body Ratio เนี่ย มันอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพื้นที่ในส่วนตัว part หน้าจอเนี่ย ขอบเนี่ย มันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเป็นตัวจอแสดงผลนะครับ แล้วก็ถือว่าถ้าเทียบกับพวกโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ด นิ้วทั่วไปเนี่ย มันจะเล็กกว่าถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว อื่นๆนะครับ พวก spec sheet ละกัน อันนี้นะครับ นี่เลยนะ นี่ผมบอกไปแล้วเป็นตัว Core ไอ เจ็ด อะเนาะนะครับ การ์ดจอก็จะเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ เบอร์เดียวนี่แหละ สิบสอง กิกนะครับ จี ดี ดี อาร์ หก แล้วก็ ที จี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัว เอส เอส ดี นะครับ ก็เป็น สอง สล็อต สองสองแปดศูนย์ ใส่มาแล้ว หนึ่ง นะครับ ก็รองรับการใส่ได้อีก หนึ่ง ทันที ถือว่าใครคิดว่า หนึ่งเทราไบต์ไม่พอ ผมว่าไม่พอแหละ ถ้าให้ดีก็เผื่ออัปเกรดไปด้วยนะครับ ในอนาคต แบตเตอรี่ อ่า ตัว อะแดปเตอร์ สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ความหนาของตัวเครื่อง อืม ค่อนข้างหนา สาม เซนนะครับ หรือ สามสิบ มิลน่ะนะครับ ถามว่าหนาไหมก็ค่อนข้างหนา แต่เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก High Performance นะครับ มันก็ต้องแบบมี พื้นที่ ระบายความร้อนหน่อย ส่วนน้ำหนักถือว่าประทับใจนะ สองจุดเจ็ด กิโลกรัม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะ ก็ถือว่าพกได้สะดวกอยู่นะครับ ก็หนักกว่าพวกโน้ตบุ๊ก สิบห้าจุดหก นิ้วประมาณ ห้าร้อย กรัม โดยประมาณ แต่ถ้าเทียบกับ performance แล้วก็ความแรงที่ได้นะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับ โอเค อันนี้คือ โดยรวมนะครับของ Gigabyte AORUS สิบเจ็ด H ซึ่ง จะบอกว่า มันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคือร่างจำแลงจากตัวโมเดลปีก่อน เพราะว่าถ้าเป็นโมเดลปีก่อนเนี่ยมันจะชื่อว่า AORUS สิบเจ็ด X นะครับ แต่ว่าในปีนี้เขาเปลี่ยนเป็น H แล้วก็ โดนในส่วนของตัว สิบเจ็ด เอ็กซ์ ตัวใหม่ทดแทนไป ฉะนั้นแล้วโมเดลคือเอางี้มันคือเหมือนปีที่แล้วที่เป็นตัวท็อปนะครับ แต่ว่า ตัวในวันนี้ในปีนี้ได้ถูกลดลงมากลายเป็นตัวรองท็อปสำหรับตัว สิบเจ็ด นิ้วแทนที่ ซึ่งก็ถือว่าโมเดลหน้าตามันอาจจะแบบ ไม่สดใหม่ เหมือนกับตัว สิบเจ็ด เอ็กซ์ ในยุคนี้นะครับ แต่ถามผมนะ มันก็ยังถือว่าน่าใช้งานอยู่นะครับ คือถ้าเรามองในแง่ของความแรงความลื่นอะเนาะ อันนี้เขาเทียบกับเจนก่อน จะเห็นว่าถ้าเป็นเจนก่อนเนี่ย ไอตัวใหญ่ๆหนาๆเนี่ยก็คือเป็นเจนก่อนของตัว AORUS สิบเจ็ด เขานะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ด นิ้วดีอีกหนึ่งรุ่นแล้วกัน เผื่อว่าใครมองหา อยากได้ขอจอใหญ่ครับพี่ ขอจอลื่นที่สุดครับพี่ ขอสเปคแรงๆ อ่ะเป็น ไอ เจ็ด ก็ได้นะครับ แต่ว่า ซี พี ยู อ่า ตัวการ์ดจอเนี่ยขอเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็คือตัวรองท็อปนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครบครัน งานประกอบดีพรีเมียม แรงลื่นเสถียร ตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กของ Gigabyte เขานะครับ มั่นใจได้เลยกับแบรนด์นี้ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ไต้หวันแหละที่ ส่วนตัวผมมั่นใจนะ เพราะว่าผมเองก็ทดสอบมาตั้งแต่สมัยไหนแหละ จนไปถึงในวันนี้ทาง Gigabyte เองประเทศไทยเนี่ยเขาก็มาทำตลาดอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ในปีนี้ ผมเองก็ได้มีโอกาสไป งาน Computex ที่ไต้หวันเนี่ย ก็จะมี Gigabyte เนี่ย support ด้วยอีกหนึ่งแบรนด์ ผมจะมีแบรนด์ support เนี่ยนะครับ อยู่ ด้วยกัน สามแบรนด์ด้วยกันนะครับ Gigabyte เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ Acer ก็จะเป็นแบรนด์ไต้หวันแหละ ยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไม่ไม่ใช่มีโอกาส ผมมีโอกาสไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ บูธ ในงาน Computex ซึ่งถือว่าเป็นงานคอมพิวเตอร์ระดับโลกนะ ว่าทาง Gigabyte เนี่ยเขามีอะไรเนี่ยสดใหม่หรือว่า น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็อีกสามแบรนด์ด้วย อีกสองแบรนด์ด้วย อย่างตัว Acer แล้วก็ เอ็ม เอส ไอ ส่วนอื่นๆ ผมก็จะพาไปชมเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาต ไปดูหน้างานก่อนว่ามีเวลาอะไรยังไงแค่ไหนนะครับ อืม โอเค โดยรวมนะครับของ Gigabyte AORUS 17H ก็ประมาณนี้แล้วกันกับโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ขอบจอบางเฉียบ สเปค ไอ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เอช การ์ดจอเป็น RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ โอเค พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าคอนเทนต์อาจจะขึ้น อาจจะเป็นรีวิวสักตัวหนึ่ง ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับไลฟ์วันนี้ AdminPong คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในทุกๆวันนะครับ จะเป็นไลฟ์สด หรือว่าจะเป็นวิดีโอตัดต่อ หรือว่าจะเป็นวิดีโอแบบบันทึกไว้ล่วงหน้าก็ฝากกันด้วย แต่ว่าวันอาทิตย์นี้ ผมต้องบินไปไต้หวันและคิดว่าถ้าคืนวันอาทิตย์เนี่ย จะเป็นการไลฟ์สดจากไต้หวัน นะครับ โอเคสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ